มาสวัสดีค่ะ มากิน ส้มตำมะกอส้มตำมะกอ
บังก็
งงไงก็เห็นเข้ามาก็มานั่งรอก็ตกใจนึง ในบ้านกลางเลย
ก็หาโทรศัพท์ตัวไม่ดู
ค่อยว่าค่อยถือมาแล้วยังไม่ได้ถือมา
ลุงนั่นแหละเป็นคนหก
เอ้าค่อยระว่าเครื่องครัวอยู่นี่
อยู่ตรงนี้ อยู่หลังก็ได้ อืม
พูดนิ้วอย่าว่าเก่งหลาย เอา เป็นอย่างมากมายว่าเด็กบ่ได้
เฮ้ยอัดคลิปอยู่เด้อ
ว่าหันว่าหนี
พี่จะจับได้ไหมเนี่ย
เป็น
จับเป็นไหม
ตัดเป็น
จับเป็นไหม
ตัดเป็น ตัดออกแล้ว
โซ่เลยหมุน ตามหัว ตามหัว
ย่าแซ่บบ่
แซ่บ ถ้าน้ำซุปแซ่บนะทาง
เนี่ยน้ำซุปแซ่บอยู่บ่ได้บ่ได้นั่นเลย
อะไรก็แซ่บ ไม่ไม่ต้องปรุงแต่งก็จะใส่น้ำส้มเลย อร่อยเลยถ้าน้ำซุปแซ่บนะยังไงก็อร่อย
รู้ค่ะ
อืม
มื้อนั้นแม่บ้านถามบ่ได้ขายบ่ได้ขายที่ได้ขายได้ที่บ่
นะไอ
แม่บ้าน นางงาม
อืมเออเออ
มื้อนั้นน่ะถาม
เออเออ
เอ้าบอกหนูบ่มาก็มาโลดว่าไอ้นี่ก็แลนดินหน้าลุงบอกสิ
แม่ย่าทำไมอันนี้มันเหมือนเปรี้ยวๆนะ
อืม
ไปกินแต่เอามาโลด
อืม
หนูบ่มาก็โอ้และโอ้แลนไปเลย
เปรี้ยวบ่
อืมยังไม่เปรี้ยว
ใส่ถังนะ
เอาไปให้บ้าน
ไม่เสีย
อืม
อืมกินได้
เดี๋ยวไอ้หนูพามาน่ะเสียถ้วยนึงได้หนูว่าเดี๋ยวว้าว
อะไร มะตาล
มะตา
ไม่เสียกินเลย
ไม่แต่มันเข้ากินจะแดง เดี๋ยวมา
มาเสือ อันนี้ลูกลายไหมย่า อันนี้ลูกลาย
เดินไม่ต้องกินแล้วพวก
ทางนี้อิ่มแล้วนะเด้อ
โหส้มตำ
เด้อมาเด้อ
มา
เสือมัมมัมเสือมัมมัมก็ไม่มาสักที
หลับอยู่
เสือนอน มิวเธอมา มิวเธอมานั่งกับพี่ เออเราจะได้นั่งตรงนั้นเออ
เผื่อถ้าเอาก๋วยเตี๋ยวก็สั่งหมิวเลยนะ ให้หมิวทำให้เลย
เดี๋ยวว่ากับมัน
เดี๋ยวไม่กินละ
สั่งมันเด้อเบิ่งเด้อน็อกคอยเด้อ
เอาขวดน้ำปลาออก
นั่น
อร่อยคือเกาถ้าน้ำซุปมันอร่อยนะ
แบรนด์แดงเดี๋ยวติดโปรโมทมันปิดช่องนะ
ฮะ
พวกขวดเครื่องดื่มอะไรพวกขวดแบรนด์เนมที่มองเห็นอยู่ก็ให้หลีกเลี่ยง
อืม
มวยปีใบ
ว่าอะไรนะ
หมอเด้อไม่เอาบางปอเรือเรือคะแนนกันนะคือเมียนเรยโฮบตอนทางไงเนาะเมียนบอละห้องเมียนก๋วยเตี๋ยว
หนึ่งสองสามมาเด้อพี่น้อง น้องมาทานส้ม
โอ้ยเมียนอะไรพองโอ้ยขยองพองโน่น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 
ไก่ส้มตำก๋วยเตี๋ยวมีหอยด้วย
โอ้โหผล
อืม
แตงโมด้วย
ตอนได้
แล้วแล้ว
เสียวใส่
เปลให้แล้วเด้อเมื่อกี้เนี่ยฟังทันไหม
อีกรอบหนึ่ง
เราอย่าว่าเร็วนะไปแปลประทันนะ
หมอเด้อไม่เอาบางปะโอนกรุ๊ปคะเนีย
มาเด้อพี่น้อง ทุกคน
มากระโบ <laughs> มากระโอมา <laughs> เจดอย
เคยก็อม
เจดอย
เจ็ดดอยเจ็ดดอย
แต่โดยภาษาสวย
ภาษาโซ่ เราจะบอกว่าเจดอย
เอานี้ไปไหนอ่ะ ไปไหน ส้มตำใส่อะไรอ่ะ
เหนียวกินในหม้อตักมาแล้ว
ส้มตำใส่อะไรทำไมมันเหลืองอ่องตอง
หม้อมันก็เอาต้มไว้
ส้มตำเหลือง
ส้มตำเหลืองโอ้โหคุณผู้ชมเมนูใหม่ในรอบปีนะฮะ
มะฮงเหลือง
ไม่เคยเห็นเลยนะ
มะละกอมันซุก
ส้มตำเหลืองนะ
แล้วก็เหลือง
แต่ลองลองตุ้ม
ของใคร
ของหมิว
ลองตุ้มแม่บอกเธอไปลืม
เขาทำเสร็จแล้วเขามาของพี่พี่เสือไปทำเองพี่เสือไม่ได้กิน
ไม่ไปเสียไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยังไม่เอา
no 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 no
ติดติดแล้วก็ติดกัน
ไม่ต้องเผื่อไม่ต้อง
เหนียวติดกัน
เหนียวไปแกแล้วเหนียว
เผื่อ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเออตรงนั้น
ทางพูทางฝั่งนู้น
กิน กินก๋วยเตี๋ยวยิ่งแต่แต่กระเดา น้องเสือเนาะ
หอยก็มีด้วยเสือเด้อ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ต้มหอยกับตำมะละกอ
แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวยิ่งจะร้อน
เรามันร้อนไง
อืมมันร้อน
ดูสีส้มตำนะฮะ
สีเดียวกับเสื้อเจ้าเลย
โอ้ย มันทันได้ฮอตโอ้ย
อย่าอ๋ออย่าอ๋อ
อืม
นะละกรเดี๋ยวเจ้าของเขาจะรู้
หืม
เจ้าของเขาจะรู้อย่าปากอย่าปาก
มาเป็นโทษน้ำกันเลยหมดเลย
ย่า
อย่าปากอย่าปาก
ย่าไปเก็บของใครมา
เจ้าของเขาไม่อยู่
อ๋อแล้วไป
อย่าปากอย่าปาก ข้างหน้ามันเสียงดัง
อ๋อรู้แล้วว่าบ้านใครบ้านชิด เอฟ ซี
เสียงมันดังข้างหน้า
อ๋อมันไปอยู่มันไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่
ไปไหนอ่ะ
ไปอยู่ไปธุระไปธุระ
อืม
อะไรเรายึดหมดแล้วพวกน้องนาเราอยากกินอะไรเรากินเลย
ไปธุระ อยู่กับลุงกับป้าสบาย
เชื่อไหมไอเอ็นอ่ะ อยู่ตั้งแต่กกอกตั้งแต่หุ่นสวยจนป่านนี้มันเป็นจำปาดง สมบูรณ์มากเลย
จนเปลี่ยนไป
ดูไม่ได้ตามหุ้งลูก มามาเฮ้ย แต่ก่อนหุ่นสวยมากเลยนะพี่ อืม
เหรอ
เชื่อไหม เชื่อ อืมมีแน่นอน
ถ้าผมยี่สิบเดือนแกก็ออก ถ้าเป็นผมยี่สิบเดือนก็ออกลงได้
เอา นี่ไง ตอนลิงเริ่มจะ
เมื่อวานก็ทุ่มโมงเดียวเมื่อวานทุ่มโมงเดียว
ดูดู ดู
ตอนเย็นก็ทุ่มโมง
ดู ดู ดูตัวก่อน
ตาก่อนไปไหน ตาไปดู
เมื่อก่อนก็เสือก็ไม่เท่า
ก่อนนะวันนี้เราไม่ถ้าไม่ได้มีไม่ได้มีน้ำกินนะ
ตอนนี้เสือโตแล้ว
เมื่อ
ใช่
นั่งอยู่ข้างทางนะ
ก่อน เมื่อก่อนเสือผอมกว่านี้เยอะ
อันนี้นิดนิดแตงโมนิดนะโอ้โหอันนี้เลยแตงโมนิด เอออ่ะโอ้โหวันนี้นะถ้าไม่ได้นิตยานะ ไม่มีน้ำกินเลย ข้าวก็หิวครับ พอพอดีไปติดเกาะกันอยู่ครับพี่น้อง เกาะถนน
เสือพาไปติดเสือพาไปติดเกาะ
วันนี้เลขรถ วันนี้เสือ รถเสียนะพี่น้อง พอดีว่าจะไปซื้อของกัน ไปซื้อของมาทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ นะก็ว่าจะไปซื้อของเข้าร้านด้วยขนมอะไรเงี้ย เออไปติดตรงนี้เนี่ย เกาะถนนนะพี่น้องเอ้ยนะลากไปตอนแรกเอาไปนะเสือก็ภาวนาองค์ปู่องค์ปู่ ไปไปถึงปังมูเหรอใกล้อู่แล้วใกล้อู่แล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ไม่เป็นไรครับมันไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ไหวแล้ว มัน
อ้าวไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
พอพอพอเปิดกระโปรงรถออกมา
ตำมะกอก